สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ช่วงนี้ เรื่องหมูป่า หมูน้อยครับเพิ่งออก เบิ่งครับเขาปลูกกล้วยทิ้งไว้ครับมันกินง่ายเสียครับเนี่ย ตัดตัดต้นกล้วยทิ้งไว้ให้ เขาก็กินของเขาอยู่แบบนี้ ครับเมื่อนี้ต้นกล้วยตัดกล้วยสองเครือ นะครับหมากมันก็เอาไปกิน ต้นก็มาทิ้งไว้ให้หมูครับ ต้นก็ทิ้งไว้ให้หมู เอ่อส่วนหมูน้อยครับฟังทั้งผลครับเลี้ยงเต็มอยู่ที่หมูน้อยอยู่ประมาณ ประมาณสามสิบตัวเลยครับช่วงนี้ ล่อ ล่อน้ำหนักอยู่ นะครับ น่าจะประมาณอีกสองสัปดาห์ครับสองสัปดาห์ก็ พร้อมจำหน่ายแล้วนะครับ ผู้ใดต้องการหมูน้อยเด้อครับเด้อผู้ใดต้องการเอาหมูไปเลี้ยง ช่วงนี้ก็กำลังเหมาะครับกำลังเหมาะ ส่วนแม่พันธุ์ครับจะเสียครับ กำลังท้องแม่ใหญ่เสียครับกำลังท้อง นะครับ ส่วนใหญ่แม่นี่นี่คลอดเรา บ่ได้ขายไปเป็นหมูเนื้อด้วยครับนี่เพิ่นเอาไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เบิด แม่มันตัวใหญ่ครับพ่อมันก็ตัวใหญ่นี่เจ้าเจ้าเพชรดำเพชร อ่าเพชรดำเนี่ยครับ คุ้มฝูงอยู่ ครับ ช่วงนี้ก็เหลือแม่พันธุ์อยู่สิบสี่สิบห้าตัวครับ นี่ช่วงวันหนึ่งหันมีอยู่สิบหกสิบเจ็ดตัว เอาให้ข้าเจ้าไป แบ่งปันข้าเจ้าไป ครับแม่ที่ออกลูกสิบกว่าตัวนะครับ เพิ่นอยากได้ก็แบ่งปันกันไปครับแบ่งปันกันเลี้ยง นะครับส่วนอยู่นี่ก็เหลืออยู่แม่เก่าๆ ครับแม่เก่าๆแต่มีแม่ใหม่เสริมขึ้นมาอยู่สองสามตัวครับ ส่วนพ่อพันธุ์ตัวนี้เนี่ยเจ้าเพชรดำเพิ่นจะสามารถคุ้มฝูงอยู่ได้อยู่ประมาณสักปีสองปีนี่น่าจะได้อยู่ครับ ครับ เพราะว่าสังเกตจากลูกลูกการให้ลูกเพิ่นนะครับการให้ลูกเนี่ยตอนนี้ก็ยังคงสม่ำเสมออยู่ไหมครับ เรื่องหมูป่าครับเป็นอาชีพเสริมครับเฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดง่ายๆ ก็ปล่อยทิ้งไว้จังซี่ครับยามมื้อแลงก็ไปเอาเศษอาหารอยู่ร้าน อ่าร้านตำบักหุ่งแน่ร้านก๋วยเตี๋ยวแน่ครับมาที่ให้ ครับ อาหารลดต้นทุนก็มีเนี่ยนะครับมีต้นกล้วยแน่มีผักตบชวาแน่ นะครับหญ้าหญ้าต่างๆครับหญ้านี่เปียหญ้าหวานอิสราเอลสิครับเขามาตัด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 ไว้ให้ ครับตอนนี้อาหารลดต้นทุนของผมก็คือเศษอาหารที่ตามร้านครับเอามาให้เพิ่น นะเอามาให้เพิ่นกิน ก็ ตอนนี้แม่นี่นะแม่นี่จะท้องอยู่ ตอนนี้ท้องอยู่แล้วกันทั้งเบิดอยู่สิบตัวครับเดี๋ยวนี้ ออกไปเที่ยวก้อนที่สามตัว ได้ลูกอยู่สามสิบครับ สองสามสัปดาห์แล้วครับ อีกประมาณสองสัปดาห์ก็พร้อมจำหน่ายครับผมอยู่ฟังผมครับ ครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ผู้ใดที่สนใจ สิมาเลี้ยงหมูป่าเป็นอาชีพเสริมจังซี่ครับอ่าแรกๆมันก็ง่ายมันก็ยากอยู่ บางคนก็คิดว่ามันสิเป็นเรื่องยากแต่ว่าให้เขาต้องรู้เคล็ดลับของเขาครับเคล็ดลับของการเลี้ยงก็คืออ่าถ้าเขาเอาตัวน้อยไปเลี้ยงครับเขาใช้เวลาอยู่เป็นปีกว่าเขาค่อยจะได้หมู หมูน้อยชุดใหม่ออกมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาลองหาแม่พันธุ์ที่มันมีท้องอยู่แล้วจังซี่ครับเขาเอาไปเลี้ยงเนี่ยครับจังซี่ แม่พันธุ์ที่มันมีท้องอยู่แล้วเขาเอาไปประมาณสักเดือนสองเดือนเขาก็ได้ อ่าหมูน้อย ชุดใหม่ออกมานะครับเลี้ยงไป สักระยะหนึ่งเขาขายลูกมันออกนะครับแม่มันก็กลายเป็นเป็นอ่า ถือว่าซ้ำได้ฟรีไปครับ ครับส่วนข้อที่สองก็กลายเป็นกำไรแล้วนะครับแต่สิ่งสำคัญนะครับการบริหารจัดการเรื่องอาหาร เรื่องอาหาร อาหารลดต้นทุนนะครับเขาต้องมีเขาต้องมีการวางแผนครับบ่แม่นว่าอ่าซื้อไปแล้วซื้อหัวอาหารซื้อห้ำให้กินอย่างเดียวแบบนั้นเนี่ยเตรียมตัวเจ๊งครับ แต่ของผมจริงๆครับบางมื้ออาหารลดอาหารของ ก็คือเป็นศูนย์บาทเลยครับ อาหารคือศูนย์บาทเลย นะครับที่ผมบอกมากก็คือเป็นเศษก๋วยเตี๋ยวเศษผักเศษหยังกับมากินทีเดียวมาให้กระเบื้องนะครับมันบ่ได้จอยเลยมันบ่ได้จอย ครับ ครับผมสำหรับ ช่วงนี้ครับบรรยากาศการเลี้ยงหมูป่าคนเลี้ยงหมูป่า จากสามหนุ่มริมภูหมูป่าฟาร์มตอนนี้ก็ยังพร้อมอยู่นะครับยังเฮ็ดให้ ผลิตลูกหมู